เออ อยากเบิ่งเลข
นั่นเด้พี่น้อง เพิ่นตองเอา ตองเอา ห่อน ห่อนเอา ห่อน ห่อน
ได้คนเก็บก็ถือว่ามีได้
ในกระทงนั่นแหละ ใส่ในกระทง
มันนะพี่น้องเนาะ เพื่อเอาไปยา น้ำมันหยังไอ้แดงน่ะ
น้ำมันกระสวน
น้ำมันกระสวนพี่น้อง น้ำมันกระสวน
ธรรมดาน้ำมันนั่น น้ำมันยาง ตุ๊กแต
กำลังผสมพี่น้อง เห็นบ่ กำลังผสม สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดียามเช้าพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง เข้ามาเวียกอยู่ที่ห้องการ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลพี่น้อง เป็นวันห่อข้าวประดับดินนะพี่น้องเนาะ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวพุทธ บ่าวจิตกะทำอิดว่าสิไปใส่บาตรนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปซ้ำเนาะ ย้อนว่าติดธุระ ก็เลยว่าบ่ได้ไปพี่น้อง มีแต่แม่บ่าวจิตไปพี่น้องเนาะ แม่บ่าวจิตไป บ่าวจิตบ่ได้ไปซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เข้ามาห้องการนิดนึงพี่น้อง เฮ็ดเวียกคือเก่าคือเดิมตามภาษาคนโสดเนาะ ทำงานวนไปวนไปพี่น้องเนาะ เข้ามาเฮ็ดเวียกพี่น้อง คาเวียกมานี่ งานเต็มโต๊ะ งานเต็มโต๊ะวันนี้พี่น้องนะ ตอนนี้นี่ตำขี้ซีนะ อันนี้คือขี้ซีพี่น้อง ขี้ซี ขี้ซีจะตำไปยาเฮือพี่น้อง ไปยาเฮือ อันนี้ช่างตำขี้ซี อันนี้วิชาการใหญ่พี่น้อง วิชาการใหญ่
ลงช่วงเดือน 11 เด้
มาพี่น้อง นี่ขึ้นขี้ซีพี่น้อง ตำปันตำ
เนาะ
โอ้ย ตำอีก ตำอีก
มาอีกบ่ วิชาการใหญ่เพิ่นสั่งตำอีก ตำอีก ตำอีก ตั้งคักๆ อ่ะ เห็นบ่พี่น้อง จะตำให้มันมุ่นๆ แล้วก็เอาผสมน้ำมันเนาะ แล้วก็เอาไปยาเฮือพี่น้อง อันนี้มีเฮือพี่น้อง เห็นบ่
เย็นน้ำหน้า
ทางนั้นเป็นเฮือพี่น้อง เห็นบ่ เฮือ เฮือเฮ็ดใหม่
หน้าลาย
เฮือเฮ็ดใหม่ตัวน่ะ นะพี่น้อง สิไปยา
เอาข้าวสลากไปใส่นะ บ่ให้ข้าวแดงแดงแดง ในบ้านเฮาอะ ข้าวแดงเฮาบ่ให้ข้าวแดง
ว้าว ว้าว
เออ อยากเบิ่งเลขนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่น้อง เพิ่นตองเอา ตองเอา ห่อน ห่อนเอา ห่อน ห่อน
คันได้คนเก็บก็ถือว่าดีได้
ในกระทงนั่นแหละ คันใส่ในกระทง
คันคนเก็บเงิน
ห่อนขี้ซีพี่น้อง ห่อนขี้ซี
เก็บเอามาเบิ่งเลขมันเนี่ย
เตรียมไปยาเฮือนะพี่น้องเนาะ
รุ่นนี้เป็นเหล็กนะ รุ่นหนึ่งอะเป็นอันนั้นเลย
อัดแม่ดังแล้วมันสิเข้าดังค่ะ
เอา พอ พอ
ขนาดอัดเนาะ อยู่แต่เฮานี่ยัง
อันนี้คือเฮือพี่น้อง เฮือที่เพิ่นจะยากำขี้ซียานะ เฮือเป็นเฮือใหม่เนาะ เฮ็ดกำลังมันสิลงไปหนอง นี่แหละพี่น้อง เอาขี้ซีมายาบ่องเนี่ย นี่แหละ ยาบ่องนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ ยาแถวนี้แหละเนาะ ยาแถวนี้ แถวแคม แถวแคมแถวนี้ไป ยาไปแถวนี้ไปเทบอนจิตชี บอนจิตชีนี่นะพี่น้องเนาะ ยามา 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 อันนี้คือช่างพี่น้อง ช่างเพิ่นจะยาเฮือ เพิ่นกำลังปัดทำความสะอาด ไอ้หนูแดงสิเพิ่น ไอ้หนูแดง เฮียหนูแดง ช่างหนูแดงพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นเป็นช่างใหญ่นะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือ ตอนนี้กำลังสิผสมน้ำมันนะพี่น้องเนาะ เพื่อเอาไปยา น้ำมันหยังไอ้แดงนะ
น้ำมันกระสวน
น้ำมันกระสวนพี่น้อง น้ำมันกระสวน
ธรรมดาน้ำมันนั่น น้ำมันยาง
ธรรมดาน้ำมันยางนะ บ่มีน้ำมันยาง น้ำมันกระสวนก็ได้พี่น้อง
เหนียว
ผสมไป ผสมแล้วก็เอาไปยาพี่น้อง
โอเค
แป้ง
กำลังผสมพี่น้อง เห็นบ่ กำลังผสม
สมลาบปลา
สำหรับปลา สำหรับปลาเลย
มีบ่วงแล้วเนาะเห็ด ตึ๊บตึ๊บตึ๊บดีดสด
บ่
เอาแต่เห็ดได้
อัดแค่ใด
เพื่อหัวนะก่อน
อัดหูอัดหู หูใช้หูใช้ อัดหูนี่ก่อนนะมาอัดเนาะ จึ๊กอัดไปวางหูนั้นก่อนนะพี่น้อง
ยังบ่ได้ตายบ่เนาะ
เมียเราตาย แล้วเราได้ข่าว
จึ๊กอัดไปเห็นป่ะพี่น้อง
เดียวกับเจ้า
รุ่นใดรุ่นอ้ายก็พูด
พอวะ
ใช่
โอ้
ยัง
เขาลิ้นตะกี้แล้วเขาลิ้นน้ำกันอ้ายข่อยกับนี่นะแทงกันว่างั้น
ใช่เลยเนาะ
ใส่เพิ่มก็ได้
จิกพี่น้อง นะพี่น้องจิกเนาะจิก เอิ้นจิกเอิ้นจิกช่างเพิ่นกำลังจิกเนาะ มื้อนี้คลิปพิเศษพี่น้องพามาเบิ่งการทำเรือเนาะ การต่อเรือ ต่อเรือ เห็นบ่ มานั่งเบิ่งเพิ่นต่อเรือช่างเพิ่นต่อเรือพี่น้อง ตัวนี้อยู่ในขั้นตอนนะ ใส่อันขี้ซีมาจิกพี่น้องไปบ่จิตเอิ้นขี้ซีภูมิปัญญาเป็นพื้นบ้านพี่น้องเนาะ
เอาขึ้นมา
ภูมิปัญญาแบบพื้นบ้านเอาขี้ซีเอาที่หาได้
เอาไปก่อน
จาก ธรรมชาติ นะสองคนเพิ่นเนาะสร้างใหญ่ มีแต่สร้างใหญ่นะพี่น้องเอ้ย มีแต่สร้างใหญ่นะพี่น้องเอ้ย มีแต่สร้างใหญ่นี่ พี่น้องเพิ่นเฮ็ด
พ่อมาหีบนะ
แน่นแน่น
ขึ้นเขาเยอะ
กำลังจิกพี่น้อง
เต็มห้องมันก็แห้งเนาะ
จิกเรือจิกเรือเพิ่นว่าเนาะ นี่เป็นเรือใหม่เพิ่นเรือใหม่
หลายคน เนาะ
พอบ่บ่พอซ้ำนะมันน้อยเนาะ สิเบิดเลยพี่น้องเอ้ยสิเบิดเลยเนาะ ยังบ่พออยู่ตำใหม่ขนาดตำใหม่
ยังโลครึ่ง ให้โลครึ่งแล้วพอ
เวียด เนาะ
นี่ว่าใส่นี่ไหม
ใช่เห็นบ่ ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็กำลัง จิกอยู่พี่น้องเนาะจิกอยู่เห็นบ่ สร้างใหญ่พี่น้องเอ้ยสร้างเฮ็ดเรือโดยเฉพาะสร้างต่อเรือโดยเฉพาะ สร้างใหญ่สร้างใหญ่สร้างใหญ่นะ นะไปพี่น้องไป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  <laughs> สร้างให้คือว่าแล้วสร้าง บ่พอซ้ำพี่น้องเอ้ยตำขี้ซีขี้ซีขี้ซีเบิดก่อนเนาะบ่พอ ได้แต่ซ้ำนี้ ได้ซ้ำเห็นนี่แหละพี่น้อง
ออกภาษาสิลงแข่งเด้อ
นี่ทั้งเป็นทั้งสร้างเป็นทั้งสีพายพี่น้อง
สีพายเลยนี่ฮะ
<laughs>